สวัสดีครับ Kitti Growwide นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำดอกต๊าปนะครับ แต่ละประเภทใช้งานยังไงนะครับคร่าวๆนะครับ ตัวแรกเลยก็คือ ดอกต๊าป เขาเรียกว่าดอกต๊าปล่องตรง แบบนี้ ล่องตรงเนี่ยก็จะใช้ต๊าปสำหรับ รูทะลุนะครับ แล้วก็ ล่องเลื้อย นี้ นี่คือเรียกว่า ล่องเลื้อย นะครับดอกต๊าปล่องเลื้อยก็ใช้สำหรับรูตันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีดอกต๊าปอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า forming TAP หรือ roll TAP คือต๊าปโดยทั่วไปที่เรารู้จักกันก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า cutting TAP หมายถึงมีเศษโลหะ คือต๊าปไปปุ๊บจะมีเศษโลหะ ออกมา แต่ forming TAP หรือ ต๊าปแบบรีดเนี่ยนะครับ ก็คือจะไม่มีเศษโลหะ ก็เหมือนกับเป็นการที่ทำเกลียวโดยที่รีดรีดเข้าไปเลย เพื่อที่จะให้ขนาดของเกลียว และความแข็งแรงของเกลียวเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ขนาดของเกลียว เหมือนกับมีความ precision มากขึ้นนะครับ แต่โดยหลักแล้วก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของเกลียว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือจะไม่มีความคมเท่าไหร่ครับ เวลาต๊าปก็ อืดอัดเหมือนกับการบีบอัดเข้าไป แล้วก็ทำให้ เกลียวเนี่ย เนื้อของโลหะ มัน มันเป็นการแบบ รีด ไม่มีเนื้อเศษหรือว่าไม่มีชิปที่จะไหลออกมาเลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า forming TAP หรือ roll TAP แล้วแต่จะเรียกนะครับ ภาษาไทยก็คือ ต๊าปแบบ รีดเกลียว นั่นเอง หลักๆก็จะมีต๊าปอยู่ สาม ประเภทนะครับอ๋อแล้วก็ยังมีประเภทหนึ่งก็คือ hand TAP นั่นเอง hand TAP เนี่ย ก็จะมีอยู่ สาม ดอกนะครับ หรือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ลง เวลาต๊าปเกลียวก็คือต้องลงเบอร์หนึ่งก่อน เบอร์หนึ่งเนี่ย taper คือความเรียวเนี่ยจะเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้ ต๊าปลงไปได้ง่ายจืดแล้วก็ค่อยๆขึ้นเกลียวเวลาลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วย ดอกที่สอง มันก็จะเริ่มง่ายขึ้น แล้วก็ตามด้วย ดอกที่สาม นะครับ taper ตัวนี้ก็จะ น้อยลงเรื่อยๆ เราก็จะได้เกลียวที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น ต๊าป ที่เป็น hand TAP ก็จะมี อยู่ สาม เบอร์นั่นเอง นี่เขาเรียกว่า hand TAP หรือใช้แบบ ใช้มือต๊าปนะครับ โดยสรุปแล้ว ต๊าปก็จะมีอยู่ สี่ แบบหลักๆนะครับ ก็คือ ต๊าปแบบล่องตรง ต๊าปแบบล่องเลื้อย นะคร ครับ แล้วก็ roll TAP หรือรีดเกลียวนะครับ แล้วก็ TAP แบบ hand TAP นะครับ ทั้งสี่แบบนี้ ก็มีคุณสมบัติทำเกลียวชิ้นงานเหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้นะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ Kitti Growwide สวัสดีครับ